จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงละครเรื่องเพลงรักผาปืนแตกครับที่หลายๆคนอาจจะงงว่าเอ๊ะตอนแรกเนี่ยรีรันอยู่ดีๆและทำไมเนี่ยถึงหายไปนะครับมันเป็นข่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วแหละแต่ว่าผมจะนำมาพูดมาคุยกันในวันนี้นะครับซึ่งมีคนเนี่ยถามเข้ามาในคลิปล่าสุดที่ผมทำไปก็เลยยังไม่เคยพูดถึงเดี๋ยวเรามาพูดมาคุยกันก่อนละกันถือว่ามาเล่าให้สำหรับคนที่ยังไม่เคยฟังนะครับเนื่องด้วยจากละครเรื่องเพลงรักผาปืนแตกนะครับผมมีนักแสดงที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเลือกตั้งเกี่ยวกับการหาเสียงด้านการเมืองนะก็เลยทำให้ถูกร้องเรียนมาถึงทางช่อง7นะครับผมให้ยุติละครเรื่องนี้เอาไว้ก่อนนะครับผมโดยนักแสดงท่านนั้นก็คืออากรุงศรีวิไลนั่นเองนะหยิบยกเครดิตมาจากทางเว็บสนุก .com นะครับหลายๆคนก็คงจะงงว่าอยู่ดีๆเอาละครเรื่องอุบัติเหตุเนี่ยมาเข้าแทนทั้งที่เพลงรักผาปืนแตกยังออกอากาศไปได้เพียงแค่ไม่กี่ตอนและยังไม่อวสานด้วยนะครับเป็นอะไรมายังไงถ้าใครยังไม่ทราบเนี่ยไปฟังพร้อมกันครับเขาได้บอกว่ากกต.แจ้งช่อง7ระงับออกอากาศละครเพลงรักผาปืนแตกหวั่นเอื้อประโยชน์กรุงศรีวิไลเขาคิดว่าการที่ละครเนี่ย on air อยู่เนี่ยคนที่ชอบในด้านการแสดงของกรุงศรีวิไลเนี่ยอาจจะไปลงคะแนนเสียงให้กับกรุงศรีวิไลได้อาจจะมีผลต่อเรื่องคะแนนเสียงเขาก็เลยร้องขอให้ถอดออกอากาศออกไปก่อนนะครับโดยกกต.เนี่ยจี้ช่อง7เนี่ยให้ระงับออกอากาศเรื่องเพลงรักผาปืนแตกรับลูกปมพรรคก้าวไกลครับร้องกรุงศรีวิไลเนี่ยเป็นผู้สมัครสสสมุทรปราการและก็เป็นนักแสดงในเรื่องนี้ด้วยนะครับทำให้คณะกรรมการเลือกตั้งเนี่ยต้องทำหนังสือถึงทางช่อง7ครับเพื่อให้ระงับการออกอากาศละครเรื่องนี้หลังจากที่ผู้อำนวยการเลือกตั้งซ่อมจังหวัดสมุทรปราการนะครับร้องต่อคณะกรรมการเลือกตั้งครับโดยระบุเนื้อความในหนังสือถึงสถานีโทรทัศน์ที่ได้นำละครเรื่องเพลงรักผาปืนแตกมาออกอากาศเผยแพร่ซ้ำต่อสาธารณชนนะครับรวมถึงสื่อต่างๆในเว็บไซต์อย่างบักกะบูทีวีด้วยนะครับกรุงเทพให้หยุดออกอากาศเอาไว้ก่อนนะโดยที่ละครเรื่องนี้นะครับผมอากรุงศรีวิไลเนี่ยรับบทเป็นหลวงพ่อศิลป์นะครับจะพูดง่ายๆก็คือในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่มีการหาเสียงเลือกตั้งนะครับผมจังหวัดสมุทรปราการในเขตที่5จะพูดง่ายๆก็คืออากรุงศรีวิไลเนี่ยมีการเข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการเลือกตั้งสสสมุทรปราการนะครับซึ่งอยู่ในเขตเลือกตั้งที่5นะครับผมเข้าไปแทนตำแหน่งที่ว่างอยู่โดยที่กรุงศรีวิไลเนี่ยเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งด้วยนั่นก็อาจจะเป็นประโยชน์แก่กรุงศรีวิไลนะถ้าละครเรื่องนี้เนี่ยยังออกอากาศอยู่นั่นเองนะครับโดยการระงับการออกอากาศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางโทรทัศน์หรือทางเว็บไซต์ต่างๆนะครับผมมีผลตั้งแต่วันที่30กรกฎาคมเป็นต้นไปจนสิ้นสุดการเลือกตั้งในวันที่9สิงหาคมนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้า ครบกำหนดหลังจากวันที่ 9 แล้วเนี่ยละครเพลงรักผาปืนแตกก็สามารถนำมาออกอากาศได้ปกติแต่ด้วยความที่เรื่องอุบัติเหตุเนี่ยมันเพิ่งเริ่มต้นได้ผมคิดว่าคงไม่มาตัดอุบัติเหตุไปอีกสำหรับคนที่ดูอุบัติเหตุอยู่เดี๋ยวก็จะงงอีกว่าเอาอะไรทำทำไมทำแบบนี้คงจะต้องรอให้เรื่องอุบัติเหตุเนี่ยจบไปก่อนและเราอาจจะได้ดูเพลงรักผาปืนแตกกลับมาออกอากาศอีกครั้งหนึ่งหรือไม่ทางช่องอาจจะเปลี่ยนเรื่องไปเลยก็ได้อันนี้ต้องรอติดตามนะครับหลายคนอาจจะไม่ทราบว่าเอ๊ะอยู่ดีๆทำไมเนี่ยเปลี่ยนแปลงอยู่ดีๆก็เปลี่ยนเรื่องรีรันเฉยเลยทั้งที่ยังไม่จบนี่คือสาเหตุนะครับผมก็คือตัวของกรุงศรีวิไลเนี่ยอยู่ในช่วงเลือกตั้งสสนะครับเข้าไปแทนตำแหน่งที่ว่างไว้นะครับก็เลย ถูกพรรคที่เป็นคู่แข่งถูกอีกพรรคนึงเนี่ยมองว่าจะมีผลเกี่ยวกับคะแนนเสียงเพราะว่าเป็นดารานักแสดงไงอาจจะเอื้อให้มีประโยชน์ในด้านการเลือกตั้งด้วยก็เลยไปร้องขอให้ยุติการออกอากาศไปก่อนนั่นเองนะครับเข้าใจตรงกันนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่ทราบก็จะได้ทราบรู้ถึงกันเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ